กลับมาติดตามรับชมรับฟังเรื่องเล่ากับเราเปิดตำนานครับ ในคลิปนี้จะพาไปฟัง 16 เรื่องเล่าจากในวัง พระราชอารมณ์ขันพ่อหลวงรอเก้า พ่อหลวงรอเก้าของปวงชนชาวไทย พระองค์ทรงเป็นพ่อของแผ่นดินที่มีความเมตตา และมีความใกล้ชิดกับประชาชนมาตลอด ไม่ว่าพระองค์จะเสด็จไปประทับ หรือเยี่ยมเยียนพสกนิกรที่ไหน ก็จะพบว่ามีเรื่องราวความน่ารัก และคำพูดขำขันของพระองค์ ให้ประทับใจคนที่พบเห็นอยู่เสมอ เรื่องการใช้ราชาศัพท์กับในหลวง ดูจะเป็นเรื่องใหญ่ที่ใครต่อใครเกรงกันทั้งแผ่นดิน เพราะเรียนมาตั้งแต่เล็กไม่เคยได้ใช้เลย เมื่อออกงานใหญ่จึงตื่นเต้นประหม่า ซึ่งเป็นธรรมดาของคนทั่วไป และไม่เว้นแม้กระทั่งข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ ที่ได้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ถวายรายงาน หรือกราบบังคมทูลฝ่าละอองธุลีพระบาท ในพระราชานุกิจต่างๆ นานับประการ ท่านผู้หญิงบุตรีวีระไวทยะ รองราชเลขาธิการ เคยเล่าให้ฟังว่า ด้วยพระบุญญาธิการและบารมีในพระองค์นั้น มีมากล้น จนบางคนถึงกับไม่อาจระงับอาการกิริยาประหม่ายามกราบบังคมทูล จึงมีผิดพลาดเสมอ แม้จะซักซ้อมมาอย่างดีก็ตาม ครั้งหนึ่งเมื่อหลายปีก่อน มีข้าราชการระดับสูงผู้หนึ่งกราบบังคมทูลรายงานว่า ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาท โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า พลตรีภูมิพลอดุลยเดช ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตกราบบังคมทูลรายงาน เมื่อคำกราบบังคมทูล ในหลวงทรงแย้มพระสรวลอย่างมีพระอารมณ์ดี และไม่ถือสาว่า เออดี เราชื่อเดียวกัน ข่าวว่าวันนั้นผู้เข้าเฝ้าต้องซ่อนหัวเราะขำขันกันทั้งศาลาดุสิตดาลัย เพราะผู้กราบบังคมทูลรายงานตื่นเต้น จนกระทั่งจำชื่อตนเองไม่ได้ เรื่องต่อไป ด้วยความที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 โปรดการถ่ายภาพ และทรงถ่ายภาพต่างๆอยู่เป็นประจำ ภาพถ่ายฝีพระหัตถ์ไปปรากฏในนิตยสารสแตนดาร์ดของพระวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าเปรมบุรชัย ทรงมีพระราชดำรัสด้วยพระอารมณ์ขันแก่ผู้ใกล้ชิดผู้หนึ่ง ถึงการถ่ายภาพอาชีพของพระองค์ว่า ฉันเป็นกษัตริย์ก็จริง แต่ฉันยังมีอาชีพเป็นช่างภาพของหนังสือพิมพ์สแตนดาร์ด ได้เงินเดือน 100 บาท ตั้งหลายปีมาแล้ว จนบัดนี้ยังไม่เห็นเขาขึ้นเงินเดือนให้สักที เขาก็คงถวายเดือนละ 100 บาทอยู่เรื่อยมา นกสามตัว เมื่อครั้งหนึ่งที่ภาคอีสาน เมื่อเสด็จขึ้นไปทรงเยี่ยมบนบ้านของราษฎรผู้หนึ่ง คณะผู้ตามเสด็จทั้งหลาย ต่างก็แปลกใจว่า การกราบบังคมทูลที่คล่องแคล่ว และใช้คำราชาศัพท์ได้ดีอย่างน่าฉงนของราษฎรผู้นั้น เมื่อในหลวงมีพระราชปฏิสันถานถึงการใช้ราชาศัพท์ได้ดีนี้ จึงมีคำกราบทูลว่า ข้าพระพุทธเจ้าเป็นโต้โผลิเกเก่า บัดนี้มีอายุมากจึงเลิกรามาทำนาทำสวนพระพุทธเจ้าค่ะ มาถึงตอนสำคัญที่ทรงพบนกในกรงที่เลี้ยงไว้ที่ชานเรือน ก็ทรงตรัสถามว่า นกเป็นอะไรมีกี่ตัว พ่อลิเกเก่ากราบบังคมทูลว่า มีทั้งหมด3ตัว พระมเหสีมันบินไป ทิ้งพระโอรสไว้2ตัว ตัวหนึ่งยังเล็ก ตรัสอ้อแออยู่เลย และทิ้งให้บิดาเลี้ยงอยู่แต่ผู้เดียว เรื่องนี้ดร.สุเมธเล่าว่า เป็นที่ต้องสะกดกลั้นหัวเราะกันทั้งคณะ ไม่ยกเว้นแม้แต่ในหลวง เราจับได้แล้วอยู่ในนี้ ครั้งหนึ่ง ในงานนิทรรศการก้าวไกลไทยธรรม วันที่ 17 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2538 หลังจากที่เสด็จพระราชดำเนิน พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินีนาถ ตามศาลาการแสดงต่างๆ ก็มาถึงศาลาโซนี่ ภายในศาลาแต่งเป็นพิภพใต้ทะเล โดยใช้เทคนิคใหม่ล่าสุด Magic Vision น้ำลึก 20,000 ลี้ จะมีช่วงให้แลเห็นสัตว์ทะเลว่ายผ่านไปมา ปลาตัวเล็กๆ สีสวยจะว่ายเข้ามาอยู่ตรงหน้า ข้อสำคัญเขาเขียนป้ายไว้ว่า ถ้าใครจับปลาได้ เขาจะให้เครื่องรับโทรทัศน์ พวกเราไขว่คว้าเท่าไหร่ก็จับไม่ได้ เพราะเป็นเพียงแสงเท่านั้น แต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำรัสว่า เราจับได้แล้ว พร้อมทั้งยกกล้องถ่ายรูปชูให้ผู้บรรยายดู แล้วรับสั่งต่อ อยู่ในนี้ ต่อจากนี้คงไม่ต้องเล่า เพราะเมื่ออัดรูปออกมา ก็จะเป็นภาพปลา และจับต้องได้ บริษัทโซนี่จึงน้อมเกล้าถวายเครื่องรับโทรทัศน์ตามที่ประกาศไว้ อายุอ่อนกว่าแม่ฉันตั้งเยอะ เรียกน้าสิถึงจะถูก วันหนึ่ง พระองค์ท่านเสด็จไปเยี่ยมเยียนพสกนิกรของท่านตามปกติ ที่ต่างจังหวัดก็มีชาวบ้านมาต้อนรับในหลวงมากมาย พระองค์ท่านเสด็จพระราชดำเนินมาตามลาดพระบาท ที่แถวหน้าก็มีหญิงชราคนหนึ่ง ได้ก้มลงกราบแทบพระบาท แล้วก็เอามือของแกมาจับพระหัตถ์ของในหลวง แล้วก็พูดว่ายายดีใจเหลือเกินที่ได้เจอในหลวง แล้วก็พูดว่ายายอย่างโน้นยายอย่างนี้อีกตั้งมากมาย แต่ในหลวงก็ทรงเฉยๆ ไม่ได้ทรงตรัสตอบว่าอย่างไร แต่พวกข้าราชบริพารก็มองหน้ากันใหญ่ กลัวว่าพระองค์จะทรงพอพระราชหฤทัยหรือไม่ แต่พอพวกเราได้ยินพระองค์รับสั่งตอบหญิงชราคนนั้น ก็ทำให้เราถึงกับกลั้นหัวเราะไม่ไหว เพราะพระองค์ทรงตรัสว่า เรียกว่ายายได้อย่างไร อายุอ่อนกว่าแม่ฉันตั้งเยอะ ต้องเรียกน้าสิถึงจะถูก วันนี้ฉันเป็นในหลวง คงผ่านซุ้มนี้ได้แล้วนะ ระยะแรก ราวปีพุทธศักราช 2498 เป็นต้นมา คราใดที่เสด็จพระราชดำเนิน แปรพระราชฐานไปประทับ ณ พระราชวังไกลกังวลนั้น จะทรงขับรถยนต์พระที่นั่ง ไปยังท้องที่ห่างไกลธุรกันดารย่านหัวหิน หนองพลับ แก่งกระจานด้วยพระองค์เอง ทำนองเสด็จประพาสต้นของรัชกาลที่ 5 โดยที่ราษฎรไม่รู้ตัวล่วงหน้าว่าทรงมาถึงแล้ว วันหนึ่ง ทรงขับรถยนต์พระที่นั่ง ผ่านไปยังบริเวณหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ย่านหมู่บ้านห้วยมงคล อำเภอหัวหิน ซึ่งราษฎรกำลังช่วยกันตกแต่งประดับซุ้มเสด็จกันอย่างสนุกสนานครื้นเครง และไม่คิดว่าเป็นรถยนต์พระที่นั่งส่วนพระองค์ จึงไม่ยอมให้รถผ่าน ต้องให้ในหลวงเสด็จก่อน แล้วพรุ่งนี้ถึงจะลอดผ่านซุ้มได้ วันนี้ห้ามลอดผ่านซุ้มนี้ เพราะขอให้ในหลวงผ่านก่อน พระองค์จึงขับรถพระที่นั่ง เบี่ยงออกข้างทาง ไม่ลอดซุ้มดังกล่าว วันรุ่งขึ้น เมื่อทรงขับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรในหมู่บ้านนี้อย่างเป็นทางการ พร้อมคณะราชบริพารผู้ติดตาม และทรงมีพระราชดำรัส ทักทายกับชายผู้นั้นที่เฝ้าอยู่หน้าซุ้มเมื่อวันวานว่า วันนี้ฉันเป็นในหลวง คงผ่านซุ้มนี้ได้แล้วนะ 300 ตุ่มพอดี มีอยู่หลายหนที่ทรงงานติดพันจนมืดสนิท ท่ามกลางฝูงยุงที่รุมตอมเข้ามากัดบริเวณพระวรกาย รอบพระศอ พระกร พระพักตร์ รวมทั้งแมลงต่างๆ ที่เข้ามารุมรบกวนพระองค์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะยังทรงทอดพระเนตรแผนที่อยู่ภายใต้แสงไฟฉายที่มีผู้ส่องถวายอย่างไม่สะดุ้งสะเทือน อย่างมากก็ทรงทำก็คือโบกพัดพระหัตถ์ไล่เบาๆเท่านั้น ครั้งหนึ่งมีรับสั่งถึงเรื่องยุงด้วยพระอารมณ์ขันว่า ที่บางจากแต่ไม่มีจากหรอกนะ ยุงชุมมากเลย ไปยืนดูแผนที่ เลยโดนยุงรุมกัดขาทั้งสองข้าง กลับมาขาบวมแดง ไปสกลนครกลับมาแล้ว ถึงได้ยุบลง มองเห็นเป็นตุ่มแดง ลองนับดูได้ข้างละ 150 ตุ่ม รวมสองข้าง 300 พอดี